สวัสดีคนชมด้วยนะครับ มาอยู่ผม AmbatchNeko คนเดิมนะคลิปนี้มาอยู่ในเกม Devil May Cry สาม นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะที่ผมเล่น Terraria นะก็นึกไม่ออกจริงผมได้เล่นเกมอะไรแล้ว ก็เลยมาลองเล่นเกมนี้ดูครับ ก็อันนี้ผมเล่น mission แปดแล้วก็หลังจากที่เรา ยาดันเต้ไปสู้ไอพี่พี่ตัวเองชื่อว่าเวอร์จิลนะก็ได้ Devil Trigger มาเดี๋ยวผมขอกดใช้แป๊บนึง เอาเออตกตกตก เดี๋ยวต้องสลับแป๊บ ก็ Devil Trigger ยังไม่ได้อัพเลยนะมีอยู่หมื่นเลดออฟ ยังไม่ได้อัพเลยนะก็ด่านนี้ให้เรา อันนี้ให้ตีลูกแตก นี่ ตีลูกแตกให้ครบห้าจุด ผมได้เรียกว่าลูกแตกดีไหมไม่รู้ มันยังไงไม่รู้ตอนนี้ผมมีอาวุธ อาวุธมีอยู่สามอย่างปืนมีอยู่ สามแต่ ผมมันเลือกได้แค่สองอันสองอย่างเอง โอ้ ก่อนนะ ต่อไปก็กระโดด แล้วก็ตอนนี้ผมมี air high แล้วหรือเปล่าไม่รู้ เขาเรียกว่า air high ใช่ไหมนี่กระโดดแบบเนี้ย ถ้าจะ air high เดี๋ยว ขอดูด้านล่างก่อน ทางนี้เดี๋ยวขอดูแป๊บ สีฟ้าเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวลูกแตะลูกแตะอยู่ทางไหนวะ ยังไงนี่ลูกแตะลูกนึง ซึ่งผมไม่อยากเดินตรงลูกน้ำกรดนะ มันดับ มันโดนด้วย ตีลูกแตกก่อน <laughs> ของผมเนี่ยโอเคตีไปแล้วสามเหลืออีกสอง ทางนี้มั้งลูกแตกอีกลูก ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เดี๋ยวอันนี้มาทางไหนวะ ยังไงลูกแตก เฮ้ย เดดออฟ ขอตีหน่อย ตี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  โอ้ แทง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  แทง ก็หมดแล้วนะ ต่อไปก็ตีลูกแตก แล้วอีกแล้วลูกแตกอีกลูกหนึ่งซึ่งมันอยู่ไหนวะ ลืมแล้ว เอาเอาตรงตรง แล้วลูกแตกอยู่ลูกหนึ่ง อยู่ทางโน้นเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวกด กดเล็งแล้วก็ค่อยๆเดิน ใช่ไหมวะเอ้าไม่ใช่เหรอ ลูกแตกอีกลูกหนึ่งอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมค่อยๆเดิน อันนี้ทางอ๋อทางที่เรามา เดี๋ยวขอย้อน เดี๋ยวขอไปดูทางนู้นก่อน อ๋ออยู่นี่ ลูกแตด ว่าละลูกแตดหายไปไหน ไม่เปิดแล้วนะลูก ตอนนี้ เข้ารูหีได้ เฮ้ยไม่ใช่ ที่มีน้ำกรดอย่าเหยียบนะครับ อันนี้ผมเล่นมาแล้วรอบนึงแต่ยังเล่นไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านไอ้ตรงบอสนั่นเหรอ เดี๋ยวตรงไปตรงไป โอ้ย โดนนิดเดียวไม่เป็นไรมั้ง เออผมจะบอกอีกรอบนึงนะที่ภาพมันจะออกเหลี่ยมๆแล้วก็มัน บางทีมันจะไม่เต็มจอนิดนึงแล้วก็คอตัวเกมมันทำมาได้แค่นั้นครับ ซึ่งมันมี มันมีสเกล สิบหกส่วนเก้าด้วยครับ แต่ผมแต่ผมได้ไอ้เวอร์ชัน มันชื่อเวอร์ชันว่าไอ้ Ubisoft อะ ไม่รู้มันต้องมีชื่อ Ubisoft ด้วยเหรอ ก็เดี๋ยวผมขออัพ อันนี้คือผมเล่นได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังเล่นไม่โหดมาก แล้วไอ้ดาบ Rebellion อัพหมด หมดทุกอย่างแล้ว แล้วก็ไอ้เอนนิสกับลูด้า ตอนนี้อัพ อัพแค่ไอ้ ไว เวลไว้มั้ง เวลไว้ไม่รู้เรียกถูกเปล่า ก็ไม่เป็นท่าไอ้ควงควงดาบแล้ว แล้วเจ็ตสตรีม อัพไปแล้วแต่ อัพอัพ อัพสองอย่าง ตอนนี้เหลือแอร์ไฮกับไอ้เวลสอง เจสกินส่วนปืนก็ไม่มีอะไรมาก มาดูอาวุธก็ผมมีอยู่สามอย่างเอง ไอ้ปืนนี้ไอ้ มีแอนโบนี่กับ อีโวลี่ แล้วก็ shotgun แล้วก็ไอ้ปืน อาเทอร์มิส มั้ง ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ แล้วก็มีดาบเรเบเลียน เซอร์เบลัส แล้วก็ไอ้ เอนนี่กับลูด้า ส่วนสไตล์ก็ที่ผมเล่นหลักๆก็คือซอมาสเตอร์ ส่วนที่ คิสเตอร์การสติงเกอร์รอยัลการ์ดอย่างเงี้ย คือ คือมันไม่ค่อยถนัดอะพอดูการสติงเกอร์มัน มันเป็นสายปืนอะไรเงี้ย ไอเนี่ยมัลติล็อก เลเซอร์เลเซอร์ยิงได้หลายนัด แล้วว่าปืนใน Resident Evil อะดูดูการถือดิ ส่วน shotgun ก็ เดี๋ยวลองทดสอบดู ดูพลังของเฮียแก ดูโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ถ้าชีวิตจริงนะผมว่าไม่มีใครทำได้หรอกโค้งแบบเนี้ย โป้ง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  แต่เกมแต่เกม Devil May Cry ดีอย่างหนึ่งไอ้ กระสุนมันมีปืนที่ใช้กระสุนไม่จำกัดอะ แต่ดีนะที่ไอ้ผู้พัฒนาเขาบอกไว้ว่าเป็นกระสุนเวทมนต์ไม่งั้นไม่งั้นกูนึกกูนึกว่าไอ้ดันเต้ไม่งรวยกระสุนอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปล่อเรา Royal Guard เดี๋ยวขอลอง Royal Guard แป๊บนึง ปึ๊บเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ ทำอะไรวะเนี่ยดันเต้เฮ้ยใจเย็น ไม่เอาดันเต้พอพอพอ กูบอกว่าพอดันเต้ พอไอ้เหี้ย มึงเกินไปแล้วฮัลโหลดันเต้อย่า ไม่ใช่อะ เมื่อกี้เมื่อกี้เล่นมุกนิดๆหน่อยๆ ก็กดไอ เขาเรียกว่าอะไรนะกดสไตล์ เป็นตั้งรับนี่ ผมผมนึกว่าเฉินหลง แล้วก็ขอเป็นซอมมาสเตอร์ส่วนทิกสเตอร์ก็ ง่ายๆมันก็เหมือนแดนนั่นแหละแต่ผม มัน ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะผมเล่นซอมมาสเตอร์มากสุดแล้วเราขอซื้อ Devil Trigger แป๊บ โอเคได้แล้ว Devil Trigger ตีลูกแตกไม่ใช่ตีรูหี ขอให้ถ้าผมพูดคำหยาบอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยครับพอดี พอดีผม คิดคอนเทนต์นึกไม่ออกจริง เดี๋ยวทำไมมุมมุมกล้องอย่างเงี้ย เฮ้ย นะครับ Devil Trigger รอเลยครับวิ่ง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 ไปพี่ตูน วิ่ง วิ่งให้เร็วกว่านี้เฮ้ยมันมาแล้วไอ้ เฮ้ย ถึงยัง อ๋อถึงสักที ตีลูฮีดีกว่า โอเคเฮ้ยมี มอน ลูลูลูแทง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  เฮ้ย มันง้าง โอ้ ตามแล้วโอ้ไอ้ยี่นี่ ถามไปเก่งครับ อย่าห้าวครับ มึงก็ด้วย ขอเล่นมึงก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันง้าง โอ้โห ต่อไปก็ นะ เอ้าทำไม ทำไมงั้นไม่ขึ้นวะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเมื่อกี้มีตัวด้านหลังตัวหนึ่งหมดยังวะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นตัวด้านหลังอยู่ เอ้าหมดแล้ว อะไรมันจะหมดเร็วขนาดนี้โอเคงั้นเดี๋ยวขอเดินไปต่อเลยกันนะครับ โอเคเดินต่อไป เดินต่อไป แล้วก็เจอลูฮี เราก็แค่ ตีมัน แล้วก็เข้าไป ตรงนี้ทำไมมันดูดเลือดออกได้ นั่นน่ะดิ เรามาดูกันครับ ถ้าใครอยากได้แบบเนื้อเรื่องเต็มๆอะไรเงี้ย ไปดูคลิปวอลฟอได้เลยครับ อันนี้แค่ ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่มีสปอนเอ้ย ยังไม่ทันได้พูดเลยอยู่ในกล้องงาน ครับ ขอตั้งบล็อกเหรอบล็อกเหรอครับ บล็อกเหรอ ขอเก็บเงินก่อนแล้วกัน เอ้ยมันง้างเกือบแล้ว โอ้โห มาดิวิติเกอร์รอนะครับ โอ้ดิวิติเกอร์หมดแล้ว แทง แทง ต่อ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 โอ้บล็อก อะไรวะ เอ้า หมดแล้ว ก็ได้ไออีนี้ฟลุตฟิลเตอร์หรืออะไรนะ มันก็คือเอาไว้เรียกบอลแล้วก็เราสู้บอลกันนะครับ เราเดินกลับไปเดี๋ยวก็เจอบอลแล้ว ก็ทางอันนี้ทางที่เรา มา เราต้องไปทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนวะ นี่ทางนี้เกาลุย เข้าไป ซึ่งผมต้องบอกกับว่าเกมมันกระตุกนิดๆหน่อยๆเพราะว่า เพราะว่าโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กกากแล้วก็ <laughs> คือมันเล่นเกมไม่ค่อยสนุกอย่างเงี้ยโน้ตบุ๊กมันให้สเปคมาต่ำมาก ไม่ได้ต่ำที่อะไรหรอกครับต่ำที่ ซี พี ยู นั่นหรอกครับ แต่แรมก็ถือว่าพอใช้ได้อะ ก็นะ เดี๋ยวอันนี้ทางอะไรวะ อ๋อมีตีนี่ผมไม่มีไอ้กระบองกระบองสามแฉกหรือเปล่าไม่รู้ ตีไม่ได้ตีลูฮีแล้วก็เข้าไป ทำในมุมกล้องอย่างเงี้ย เราจะตักขาบเอาฮีว่าแล้ว อย่าเน้นทันไม่พูดเลยมาพอดีเลยครับ วิ่งเอากดดิวเกอร์ไม่ได้ไปละ ยาโอ้โห มันงับแล้ว ไอ ไอเต้ เต้ เร็วพี่ไปพี่ตูนเต้ <laughs> วิ่งทุกคนนี้ มันงับแล้ว โอ้ เหลือเหลือครึ่งนึง เอาทำไมเข้าไม่ได้เอาเข้าได้แล้วเดี๋ยวผม เอา ตีลุย ก็เข้ามาไป ต่อไปก็ผมมาออกตรงทางนี้ อะไรอยู่ด้านล่างวะ เฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดมา ขอตีสักหน่อยแล้วกัน ซับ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  เฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ท่านโอ้โห น้ำกลน้ำกล เอาออกก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับมาทำอะไรเหรอครับ กระโดด โอเคตายแล้ว ได้กินออกมานะครับ เฮ้ยกระโดดกระโดด เดี๋ยวเรากระโดดก่อน อะไรวะ Y off อ๋อ เพิ่มไอ้หลอด เดวิดเกอร์ ใครใครที่เพิ่งเล่นภาคห้าครั้งแรกก็อย่าลืมไปเล่นภาคสามนะครับ ตั้งแต่ภาคหนึ่งสองสาม ก็ไปลองเล่นกันได้แล้ว ก็ระบบ gameplay ก็เหมือนกันหมดเลยนะ เหมือนกัน บล็อกเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกก็แตก เออ น้ำกรด เห็นแต่บล็อกครับ ตายแล้ว ต่อไปก็ ต่อไปก็เราก็กลับทางเดิมนะ แต่ต้องเข้าทางนั้นอีกทีนึง เพื่อไอ้เจ้า เพื่อเอาไอ้ลูกฟ้านั้นไป เอาไว้เปิด เปิดเพื่อสู้บอส แค่นั้นแหละ ซึ่งวิธีสู้บอสก็ เดี๋ยวค่อยบอกกัน ไม่รู้ผมตีไง โอ้ น้ำกรด เราขอผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อน โอ้ น้ำกรด ทำไมเดี๋ยวนี้มันเริ่มมืดวะ โอ้ นี่ครับ ขอเปลี่ยนอาวุธแป๊บนึง อีควิก เอา สลับเป็น เซเบรัส เนี่ยนะคือกระบอกสามแฉก เอ้ยน้ำ <laughs> ลองอาวุธนิดๆหน่อยๆ ตีลูกอย่างนี้ก็เข้าไป ก็เนี่ยครับ นี่นี่ก็คือบอส ก็ว่าก็กด ยัดยัดมันเข้าไป ประตูก็เปิดแล้วก็ ตีตีดีครับ รอแล้วครับ เดี๋ยวดูดู มันใกล้ตายแล้ว มันใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว แค่สวยปล่อยมัน ขออภัยที่เล่นนานนิดนึงพอดีมอสตัวนี้ พอพอจะสู้ได้ รอบนี้หวังว่าจะได้นะ ขอร้องละ รอบนี้ขอชนะเหอะ อยากได้จบเร็วๆแล้ว เฮ้ย อ่า เดวิลฟิงเกอร์ สับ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  เฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โห เลือดเลือดยังกับกินหมา โอ้โห ถ้าผมตายนี่ผมผมนี่ผมนี่อนาถเลยนะ เอ้ย ปล่อยหมาเก่งอย่างว่าพวกพวกนี้เนี่ย พวกกระจอก แพ้เลย เอาปืนยิงนัดเดียว
Cried out in fear at this tower.
อะไรเนี่ย ประ ประชาชนอะไรเนี่ย
Timonic Grove.
ทีนี้ เอ้า
A foundation that brought out fear.
นี่มันฉากเวอร์จิวนี่นะ ก็ก็นะ
Fear.
ผ่านบอสตัวนี้สักที ก็ว่า
Yes. Fear.
อะไรคือเฟียวะ
Can't you feel it?
อย่าบอกนะว่ามึงจะเป็นมาเฟีย
The rage and agonies of the people.
ไอ ตัวนี้ที่มีชื่อว่าเวอร์จิลนะ
Those who were confined here,
ที่มันหน้าตาคล้ายๆ
with their desires for evil being unfulfilled.
ดันเต้อะ นั่นแหละชื่อว่าเวอร์ จิลเป็นพี่ชายนะพี่ชายของดันเต้ และ ไอ้เวอร์จิลแม่งมีลูกด้วยนะ
It was all because Sparda slammed the door to the demon world in their faces.
แต่เวอร์จิลแม่ง ไม่รู้อ ยากชอบ ก็ไอ้ลูกชายของเวอร์จิลชื่อว่าเนโรคือก็คือไอ้เด็กแว้นหน้าปากซอยนั่นแหละ ดาอาวุธของเขาก็คือยามาโต้
What's wrong?
อันนี้คือยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับ
Nothing.
ก็ขออภัยที่แปลให้ไม่ได้ครับ ถ้าใครอยากได้เนื้อเรื่องแบบเต็มๆก็แนะนำช่องบลฟอครับเวลิเฟอร์ อันนี้จบยัง จบแล้ว คะแนนไม่สวยเท่าไหร่ คลาสสี่ช่างแม่ง แรงไม่ได้สวยเท่าไหร่ ก็ ผ่านแล้วนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ ก็เป็นไง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สู่ หนึ่งพัน ซับกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย